สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ง่ายกันไปนานนะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆกันบ้าง ไม่เปิดมันหน้าร้อนกันแต่ว่าเราจิตใจเราอย่าร้อนตามอากาศนะ เราเย็นไว้ก่อน มีอะไรเดี๋ยวปล่อยเอาคืน <laughs> วันนี้มาเจอครับนี่ครับ มังกรครับ จอนมังกรหนึ่งมะนาวครับติมงาน อย่าความนะอย่าความนะนี่สวยไหมครับ เนี่ยสวยงามครับ สวยงามครับเปิดเต้นเป็ดได้ไหมไม่รู้แต่ก่อนเลยก่อน เปิดเต้นเป็ดนิด เห็นกันจัดๆครับ โจรมังกรหนึ่งมะนาวครับไอ้ปากิดไอ้ปากิด คลิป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 อดิจ้า เรามาเลยที่ว่า จะกินได้ไหมกินได้หรือเปล่านะครับโจรก็ไม่ได้มาจากไหนแล้วครับเตี้ยวน้องปือบ้านเราเมืองสังนะครับ หน้าแรงบ่ดีน้องมันก็เองนะครับตามวิธีชาวบ้านนะครับการหน้า ไล่กิน ในหน้าแรงนะครับน้ำลดลงน้องน้ำมีอยู่เหมือนเดิมนะครับธรรมชาติไม่ทุกทำได้ไม่ทุกต้มได้มากนะครับ ก็พอยังพอหากินได้ แต่ว่าถ้าพื้นที่ไหน ทุกตัดดินออกมาต้มแล้วก็ สวัสดีนะครับ แต่ว่าตรงพื้นที่นี้นะครับบ้านป้อมน้องปือจังหวัดตรังนะครับยังมีได้หากินอยู่นะครับ เอาครับไม่พูดปั๊มทำเป้งเลยมาครับ เข้าสู่กระบวนการชิมครับเลตี้ว่าจะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่ากับเมนูนี้ครับมังกรจอนมังกรนึ่งมะนาว อาวุธครับ เก่งใจเปือนจัง เปือนตั้มนะครับไม่ได้ผมทำเองแต่ว่า เปือนให้เกียรติไอ้เข้าสู่กระบวนการจิ้มแล้วก็ ระดับ เจนกัมเบกก็ไม่ธรรมดากินแล้วต้องกินให้ถึงใจครับเอาหลาดมันนะหลาดซอสอิทครับ เบ้งเบ้งครับเนื้อเบ้งเบ้งครับ จินเติบเติบครับ เอ้าจิ้ม อยากแก้กับเหลือกว่าติดกาวน้อยๆครับผมแต่ว่าความว่าน ได้ครับอาจารย์ เลยเลย เลยตึงวัน ไอ้ดาวตังกวาไอ้ดาวตังกวาเลยครับ เลยเลยเลย เชิญชวนกันกลับนะครับว่างๆมาเจอกันได้ครับบ้านน้องปืนตี้ ก็อยากอย่างเต็มปากเลยแต่คุยได้ไม่เป็นเรากันเองนะครับ หลักกันไม่กับทีมงานครับ ว่าถึงวันเหมือนเดิมตั้งแต่ตั้งฟ้าให้แต่ตั้งไฟอีกแล้ว เจอกันไม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ